และตอนนี้นะคะพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่อติได้ขึ้นแล้วนะคะ
แอร์เย็นฉ่ำมากเลย
<laughs> ไอ้ข้างนอกร้อนไง บริการเขาต้องดีอย่างนี้ เข้าใจไหมคะค่ะวันนี้นะคะพี่ป๋องชวนกันมาทั้ง department เลยนะคะ มาเล่าให้ฟังกันสักนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่เราเห็นความเคลื่อนไหวของ BEM กันแล้ว รวมไปถึงโอกาสของสายสีม่วงที่เกิดขึ้นแบบนี้ ทั้งกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับการขนส่งอย่าง BEM เอง รวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราอยู่กับพี่ๆ analyst จาก Maybank กิมเองนะคะขออนุญาตเริ่มที่คำถามแรกกันเลยแล้วกันว่าไหนๆเราอยู่บน BEM วันนี้นะคะแน่นอนว่าปีนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า BEM มีข่าวคราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่แหละนะคะ แต่ในมุมของราคาหุ้นเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้มันสะท้อนไปหมดแล้วหรือเปล่า Impact ของการเปิดเดินรถสายสีม่วงมันยังเหลืออะไรให้นักลงทุนคาดหวังอีกบ้างคะคุณบอมคะ
ก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้ถือเป็นรถไฟฟ้าสายที่ 4 ของประเทศไทยนะครับ
อืม
ถัดจากสายสีเขียวของ BTS นะครับน้ำเงินของ BMCL ที่วิ่งอยู่นะครับแล้วก็ Airport Rail Link
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะถือว่าสายสีม่วงที่กำลังจะเปิดในวันที่ 6 สิงหาเนี่ยจะเป็นสายที่ 4 ของประเทศไทยนะครับซึ่งทาง
ค่ะ
BEM เองเนี่ยไปเข้าประมูลสัมปทานโครงการสัญญาที่4เนี่ยสัญญาเดินรถมาในรูปแบบของ
อืม
PPP Gross Cost นะครับมูลค่าสัญญาประมาณ 62,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับซึ่ง จะเริ่มรับรู้รายได้ทันที
อืม
ภายหลังจากการที่เปิดวันที่ 6 สิงหานี้เลย
ค่ะ
นะครับซึ่งในประมาณการของนักวิเคราะห์ทั่วๆไปเนี่ย
อืม
ทำไว้รายได้ตกปีหนึ่งเนี่ยก็จะรับจ้างเดินเข้ามาประมาณปีหนึ่งประมาณ 1,800 ล้านบวกลบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าทางบริษัทเองเนี่ยจะมีความสามารถในการบริหารค่าใช้จ่ายได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนทางของทาง
อืม
Maybank กิมเองเนี่ยเราทำไว้เน็ตประมาณ 12-13% ครับ
ค่ะอื
ก็จะรับรู้รายได้ส่วนนี้เข้ามาทันที
ม อืม
นะครับ ส่วนที่แล้วประเด็นต่อจากส่วนนี้เข้ามาสิ่งที่สำคัญคือฟีดคนเนี่ยจากสถานีบางซื่อเตาปูนเนี่ย
ค่ะ
คนจากสายสีม่วงจากนนทบุรีเนี่ยจะเข้าไปสู่ในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
อา อืม
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบสัมปทานเป็นแบบ net cost
อืม
นะครับความหมายคือได้รับค่าตั๋วโดยสารนะครับซึ่ง
อื ม
ในประมาณการแบบ conservative ที่ทาง Maybank กิมเองทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
ภายหลังจากการที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเปิดเนี่ย
อืม
ตัว Fleet Passenger เข้ามาเนี่ยผมคิดเป็นประมาณสัก 50% ของสายนะครับซึ่งสายเนี้ย
อืม
ทำไว้อยู่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 คนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
50% ก็คือเข้ามาอยู่ประมาณ 4-50,000 เนี่ยจะทำให้ตัวรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
break even ทันที
อ
นะครับซึ่ง
ืม
เพียวๆก่อนถ้า BMCL จะรวมกับ BCL เนี่ยมันยัง
ค่ะ
ขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะครับพอรถไฟฟ้าสายสีม่วงเปิดแล้ว
อืมอืมอืม
feed คนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้ตัวpassenger เนี่ย
อืม
จะทำให้ตัวรายได้เนี่ยเป็นจุดถึงจุดอิ่มตัวพอดีครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเชิงบวกที่จะเกิดจาก Impact ของการเดินรถสายสีม่วง
ครับ
2 อัน อันแรกก็คือเปิดเดินรถ 6 สิงหาปุ๊บ
ใช่ ครับ
จะเกิดการรับรู้รายได้ทันทีประมาณการไว้ประมาณ
ใช่ครับ
1,800 ล้าน
รายได้นะครับ
รายได้ที่จะเพิ่มเข้ามาใน
ครับผม
BEM นะคะส่วนที่
ใช่
2 ก็คือว่าไอ้ส่วนที่มันจะมาปลั๊กกันต่อกับ
ใช่
สีน้ำเงินเดิมเนี่ยแหละอันนี้ต้องถามคนนนทบุรี
ใช่
ใช่ไหมคะพี่คะ
<laughs>
คืออย่างนี้สีน้ำเงินก็ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ใช่ครับ
เนาะตอนนี้ก็ถ้าเวลา peak time นะ
ประมาณ 310,000
แต่ว่าคนดีมีที่ยืนเสมอ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ Impact ที่เกิดขึ้น
<laughs> ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าราคาหุ้น
ใช่ครับ
BEM เองช่วงที่ผ่านมาก็สะท้อนขึ้นมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะแต่นี่เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์มาไขความกระจ่างว่าเอ๊ะมันขึ้นมาจากตรงไหนนะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวหลังจากนี้ของ BEM เองน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตาเหมือนกันเพราะว่าถ้าหมดข่าวดีตรงนี้ที่มันดูเหมือนเป็นกระแส
สะท้อน พอสมควรแล้วครับ ใช่ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
fever BEM มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ story ถัดไปที่เราต้องจับตาสำหรับ BEM เองอันนี้ต้องรบกวนถามพี่แดงนิดนึงค่ะว่าจะมีอะไรที่นักลงทุนต้องติดตามกันบ้างค่ะ
ต้องตอบแบบว่ายังไม่จบ
ฮะ ยังไม่จบ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่กำลังรอถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของการเดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
อืม
นะครับ ซึ่งวันนี้การก่อสร้างเนี่ยผ่านระดับ 70% ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็อนุมัติให้เจรจากับผู้เดินรถสายสีน้ำเงินเดิม
อืม
ก็คือ BEM นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าตามแผนเนี่ยเราอาจจะเห็นการเดินรถเนี่ยในปีหน้านะครับอีก
อืม
12 เดือนหลังจากสายสีม่วงเริ่มเดิน
อืม
นะครับ เพราะงั้นนี่เป็น Story Growth ตัวถัดไปที่จะเข้ามานะครับ
ค่ะ
อันที่ 2 ที่ผมมองเนี่ยถ้าเกิดเราดูในรถเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีป้ายโฆษณาว่างๆอยู่นะครับ
นี่
ตรงนี้แหละครับจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ ทาง BEM เองนะครับจะเข้ามาบริหารตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ค่าตั๋วโดยสารเริ่มต้นสายสีม่วงเนี่ยอยู่ประมาณ 14 บาท
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นถ้าเป็นฝั่งรัฐบาลนะต้องลุ้นว่าคนจะขึ้นมากขึ้นน้อย
ค่ะ
เพื่อเอารายได้ค่าตั๋วเนี่ยมาช่วยอุดหนุนการเดินรถ
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งเพื่อความปลอดภัยถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมต้องหารายได้อื่นเข้ามาเพิ่ม ซ
อืม
ึ่งรายได้จากโฆษณาเหล่านี้ผมคิดว่า มีจุดที่น่าสนใจมากนะครับอย่างในเคสของ
อืม
BTS เองเนี่ยเขามีรถอยู่ประมาณ 200 กว่าคันนะฮะVGI
ค่ะ
ซึ่งบริหารโฆษณาบนรถ BTS เนี่ยเขาสร้างรายได้ได้ปีหนึ่งประมาณ 1,800 ล้านบาทนะครับส่วน
อืม
BEM ซึ่งเป็นลูกของBMN ซึ่งเป็นลูกของ
ค่ะ
BMN เนี่ย
ของ BEM
BEM เนี่ย
BM
อืม BMN เป็นลูกของ
ก็บริหาร
BEM นะ
ใช่
คนเนี้ยก็บริหารสื่อโฆษณาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาทำเฉพาะรถไฟใต้ดินตอนนี้เนี่ยเขาได้อยู่ประมาณปีละประมาณ
อืม
500 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับเขาเดินรถอยู่ประมาณ 20 ขบวน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารฟม.เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาบริหารพื้นที่ตรงนี้เพื่อช่วยรฟม.ในการหาเงินเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ อืมอืม
BMN เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ ซึ่งรถเส้นนี้เนี่ยวิ่งกัน 23 กิโล
ค่ะ
นะครับ ก็หลายขบวนอยู่เหมือนกันเขามีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้เยอะนะฮะ
อืม
น่าจะเป็นอีก
อืม
story growth หนึ่งของเขานะครับ
ค่ะโอเค
อีกอันนึงที่อยากจะเกริ่นไว้ก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเราเห็นครม.เนี่ยอนุมัติรถไฟฟ้าเยอะมากนะฮะ สีส้ม สีชมพู สีเหลืองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีโอเปอเรเตอร์อยู่ 2 คน
อืม
นะครับ ผมคิดว่า BEM ด้วยการสนับสนุนของช.การช่างเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะเข้าไปเดินตรงนี้นะครับ เราหันกลับมาดู
อืม
balance sheet ของเขาบ้างนะครับ
ค่ะ
balance sheet วันนี้ของ BEM เนี่ยหลังจากควบรวมกันแล้วเนี่ยหนี้สินต่อทุน 1.6 เท่า
อืม
นะครับ ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ
ค่ะ
เงินสดในมือเนี่ยรวมกับเงินลงทุนเนี่ยก็หลักหมื่นล้านบาท EBITDA ปีละ 8,000 นะครับผมคิดว่าเขาสามารถให้ลูกคนนี้สามารถไปไฟแนนซ์เงินเอง
อืม
สามารถเดินด้วยตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นนักลงทุนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ ผมคิดว่าท่านได้หุ้นที่ถูกตัวแล้ว
อืม
นะครับ ถือไปนะครับ ปล่อยให้การเติบโตมันเป็นตัวสนับสนุนราคานะครับ ผมคิดว่าอนาคตยังไปได้อีกไกลนะครับ
ค่ะแต่นี่คือในมุมของโอกาส
ครับ
แต่สำหรับนักลงทุนเองเวลาจะคัดเลือกหุ้นแล้วถือไปยาวๆเนี่ยนะคะพี่ป๋องพี่อติคะก็ต้องมีความกังวลถึงเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ความท้าทายด้วยเหมือนกันสำหรับ BEM เองเนี่ยมันมีประเด็นไหนที่เป็นความท้าทายที่ต้องจับตาบ้างคะพี่แดง
ผมว่าความท้าทายของเขาเนี่ยคือผมคิดว่าวันนี้ราคาหุ้นเนี่ยแบกเอาความคาดหวังไว้สูงพอสมควรนะครับ
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผู้บริหารจะต้องประคองผลการดำเนินงานให้ดี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอาประโยชน์จากการควบรวม กับ BMCL กับ BECL น่ะโชว์ออกมาให้เห็น
อืม
ซึ่งเราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับในงบการเงินไตรมาส
อืม
1เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นชัดมากๆคือเรื่องของดอกเบี้ยจ่าย
อืม
เขาลดลงไปถึง 20%
ค่ะ
นะครับ ผู้บริหารจากเดิมนั่ง 2 ที่มารวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับค่าใช้จ่ายในการขายบริหารก็ลดลงขึ้นไปอีกนะครับงั้นผมว่าความท้าทายแรกก็คือว่าการควบรวมกันเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มเห็นคือประโยชน์ของการลดต้นทุนเราเริ่มเห็นแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ สิ่งที่ 2 คือการรักษาโมเมนตัม
อืม
นะครับในเรื่องของผลการดำเนินงานให้มันดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นอีกเหมือนกันในไตรมาส 1เนี่ยจำนวนรถนะครับบนทางด่วนเพิ่มขึ้นประมาณ 2.4%
ค่ะ
นะครับผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้นประมาณเกือบ 3% งั้นโมเมนตัมตัวนี้มันยังไปบวกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคือพยายามดูแลตัวเองหลังบ้านให้เรียบร้อยนะผมคิดว่าโอกาสที่จะไปได้ยังมีอีกเยอะนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ต้องบอกว่าทุกที่นะคะที่มีการเปิดเดินรถไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ย sector หนึ่งที่ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆเลยแล้วก็เกิดโมเมนตัมเคลื่อนไหวกันรุนแรงเผลอๆมาก่อนรถไฟฟ้าด้วยซ้ำนะคะนั่นก็คือกลุ่มของ property นั่นเองวันนี้พี่น็อตได้มา survey แล้วนะคะต้องถามนิดนึงว่าการเดินรถสายสีม่วงที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มไหนยังไงบ้างคะพี่น็อตคะ
จริงต้องบอกว่าสายสีม่วงสายนี้เนี่ยเป็นสายหนึ่งที่ต้องบอกว่าเปิดพื้นที่ใหม่
อืม
ออกมาในส่วนปริมณฑลค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นสายที่ค่อนข้างยาวด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปิดพื้นที่อสังหารอบนี้เปิดเยอะ
อืม
แล้วก็เปิดเป็นข้ามจังหวัดเลยคือออกจากกรุงเทพมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าproperty
อืม
หรือว่าอสังหาเองเนี่ยมันขยายตัวในทุก sector ทุก segment เลยทีเดียว
ค่ะ
เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าบางสถานีที่เราผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่ามองรอบข้างแตกต่างจากสายสุขุมวิทจังเลย เห็นแต่หลังคาบ้าน
อา
ถ้าสายสุขุมวิทเราจะเห็นแต่ตึกซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ย ความแตกต่างตั้งแต่ต้นสายของสายสีม่วงมาถึงปลายสายเนี่ยภาพรวมอสังหากับรูปลักษณ์อสังหาที่เราเห็นเนี่ยต่างกันค่อนข้างมาก
อื
Sector หนึ่งที่คนพูดถึงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการขยายตัวในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเลยคือคอนโดมิเนียม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดสายเนี่ยจะเห็นว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยจะขึ้นเป็นจุดๆ ในคลัสเตอร์หลักๆ ที่ค่อนข้างแน่นอาจจะตั้งแต่ช่วงที่เป็นส่วนต่อขยาย หรือที่เราเรียกว่าส่วน interchange
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เตาปูน
อืม
มาวงสว่าง
อืม
มาจนถึงแครายรัตนาธิเบศร์อันนั้นอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ เห็น ส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยค่อนข้างแน่นนิดนึง
ค่ะ
พอเลยจุดนั้นมาจะเห็นว่าโอ้โหเริ่มโล่งแล้วจะเห็นเป็นบ้านจะเป็นส่วนใหญ่
อา
อาจจะด้วยผังเมืองเรื่องการพัฒนาด้วยfacility รอบข้างที่มันอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นคอนโดมิเนียมมากนัก สุดท้ายปลายสายที่เราเห็นเลยคือความเจริญมาส่วน retail ส่วน department อะไรมาเปิด เป็นสุดทางรถไฟฟ้าด้วย อันนี้อาจจะเห็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคอนโดมิเนียมที่เปิดขึ้นมารองรับกลุ่มตรงนี้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลอดสายณวันนี้อาจจะเห็นตัว unit คอนโดมิเนียมของสายสีม่วงเนี่ยเกือบเกือบ50,000 ยูนิตกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่ามันกระจุกความเจริญมันยังกระจุกตัวอยู่นะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
คะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองลึกลงไปอย่างที่ Analyst ได้มา survey ดูเนี่ยนะคะผู้ประกอบการรายไหนหรือเจ้าไหนที่เขาเข้ามาปักธงในการแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของสายสีม่วงไว้แล้วบ้างคะพี่น็อตคะ
จะเห็นว่าบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างพร้อมเลยคือปักธงมานานแล้วแล้วขยายในพื้นที่มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าดูใน 11 บริษัทที่เรา cover อยู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นบริษัทที่มียูนิตค่อนข้างเยอะที่สุด แล้วก็ gain หรือว่าได้ profit ได้กำไรจากการเปิดคอนโดมิเนียมส่วนนี้เนี่ยมาแล้วพอสมควรคือศุภาลัย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ศุภาลัยเนี่ยในมือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคอนโดที่เลาะสายสีม่วงมีทั้งเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จแล้วก็เพิ่งเปิดขายเนี่ยรวมๆกันแล้วเกือบเกือบหมื่นล้านณวันนี้
อืม ครับ
แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีก็มีบางโครงการที่ส่งมอบ แล้วก็รับรู้เป็น revenue แล้วก็เป็นกำไรอยู่ณปัจจุบันด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะมองบริษัทที่มาปักธงก่อนต้องเป็นศุภาลัย
ค่ะ
อะไร
แต่ว่าบริษัทอื่นๆที่อาจจะตามมาทีหลังแต่โดดเด่นไม่แพ้กันเนี่ยมีอันไหนที่น่าจับตาอีกบ้างคะพี่น็อต
ครับ
ตอนนี้ ที่จะเป็นประเด็นที่ให้พูดกันถึง บ่อยๆเลยคือปลายสายเลย คือตรงเซ็นทรัลเวสเกตหรือว่าตัวคลองบางไผ่เอง
ค่ะ
มีfacility เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทหนึ่งที่พอไปเปิดแล้ว presale ทำได้ค่อนข้างดีคือพฤกษาเพราะว่ารั้วนี่ติดกับเซ็นทรัลแล้วก็
อืม
ติดกับสถานี เพราะฉะนั้นก็จะได้ presale ตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะ แต่กว่าโครงการนี้จะเสร็จอีก 2 ปีข้างหน้าคือปี 2018 เพราะฉะนั้นวันนี้พฤกษา
ค่ะ อืม
gain ในแง่ของ presale แต่ศุภาลัยจะ gain ในแง่ของรายได้แล้วก็กำไร
เพราะว่าโครงการของศุภาลัยมานานแล้วแล้วก็พร้อมที่จะโอนและ
ครับ ครับ
ส่งมอบใช่
ส่งมอบละเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสในการรับรู้
ใช่
ใช่
รายได้มากกว่าดังนั้นแล้วถ้าฟังดูแบบนี้สำหรับนักลงทุนเองถ้าอยากจะลงทุนตาม Catalyst ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์โอกาสจากสายสีส้มสายสีม่วงโอเคสายสีม่วงเนี่ยคงต้องเป็นศุภาลัย
ค่ะ
แต่ถ้ามองไปยาวๆก็อาจจะเป็นพฤกษาที่มีโอกาสตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วล่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ยาวๆ พฤกษา ใช่ค่ะ
Developer เนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วส่วนที่เขาอยู่สายสีม่วงบางเจ้าอาจจะยังไม่ได้เข้ามาเยอะสักเท่าไหร่ถ้ามองเป็นพอร์ตโดยรวมของ
อืม
sector นี้เลยเนี่ย ในมุมมองของ Maybank ตอนนี้อะไรเป็น top pick คะพี่น็อต
ถ้าเรามองณวันนี้ไงเราก็ยังเลือกศุภาลัยอยู่คือศุภาลัยไม่ได้เด่นเฉพาะสายสีม่วงอย่างเดียวนอกเหนือไปจากการบริหารจัดการของตัว
อืม ค่ะ
supply หรือว่าคอนโดใหม่ที่รอบสายสีม่วงเนี่ยจุดเด่นอย่างอื่นเขาก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเดี่ยวแนวราบหรือว่าคอนโดที่อยู่ในพื้นที่อื่นเพราะฉะนั้นดูในภาพรวมแล้วศุภาลัยเองก็ยังคงเด่นอยู่คือถึงแม้ว่า
อืม อืม
จะไม่ได้มี ประเด็นบวกจากสายสีม่วงเข้ามาบริษัทก็ยังเด่นอยู่มากแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าได้ประโยชน์จากสายสีม่วงตลอดระยะเวลา
อืม
3-4 ปีที่ผ่าน
อืมโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจน
สรุปว่าบนเที่ยวรถเที่ยวนี้เราได้บริษัทมา3บริษัทที่น่าสนใจนะฮะศุภาลัย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
พฤกษา
อ่า
ระยะยาวหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
BEM เนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์จากสายสีม่วงแล้วแต่
อืม
ครับ
สีน้ำเงินต่อขยาย
อืม
ยังรออยู่
ถูกต้องเลย
ครับ
แล้วก็โอกาสที่จะได้รายได้จากเรื่องของการขายโฆษณา
ครับ
จากบริษัทลูกอย่าง BMN ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสที่นำมาฝากกันค่ะ
ครับผม
กับการทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมทดลองขบวนนี้ไปกับเราขอบคุณพี่ๆก่อนขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ป่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ แน่นอนว่าหลังจากชมกันเสร็จแล้วนะพี่อตินัดมีนัดเหมือนเดิม
อ๋อครับเราไม่ตกรถแน่นอน
อ่ะเราไม่ตกรถแน่นอน
เรามีหุ้นอยู่แล้ว
มีหุ้นอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวก่อนหุ้นอะไรงง <laughs> จะบอกว่าพี่ติมีนัดบ้างอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ